ภูมิแพ้เคยมาเป็นแขกเราแล้วด้วย จำได้ไหมฮะตอนนั้นเป็นอะไรยังไงบ้างเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
แพ้อากาศ แพ้อาหาร
อือฮึ อืม แพ้ยังไงครับอากาศร้อน
อากาศร้อน ร้อนมาก หนาวมากก็ เย็นมากก็หายใจไม่ออก
ร้อนมากก็แพ้
ร้อนมากก็คือเวลาก้มหน้าเนี้ย น้ำจะออกจากจมูกเลย
น้ำมูกจะออกมาจากจมูกเลยเป็นน้ำใสๆ
เป็นน้ำใสๆ ค่ะ
ถ้าอากาศเย็นล่ะ
ถ้าอากาศเย็นก็หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกจมูกตัน
ต้อง จมูกตันคือ
อืม
ถ้าเย็นมากๆก็ต้องแบบกลางดึกต้องลุกมาอ้าปากหายใจ
ลุกขึ้นมาอ้าปากหายใจอ๋อเพราะจมูกมันหายใจไม่ได้ไง
หายใจออก หายใจไม่ทัน
เออ เสร็จแล้วยังมีเรื่องของแพ้อาหารอีก
ใช่ค่ะแพ้ทุกอย่าง
คุณแพ้ทุกอย่างเลยเนี่ย แพ้ใจตัวเองด้วยไหม
แพ้ความหล่อด้วย
แพ้ความหล่อด้วยว้าว งั้นไม่ได้กินผมละ ผมไม่หล่อนี่อืมอ่ะแพ้อาหารด้วยแพ้ยังไงฮะ
ใช่ค่ะ แพ้อาหารทะเล
อาหารทะเลโอ
ทะเล คือทานเข้าไปแล้วจะ คันแล้วก็ของหมักของดอง
อือหือ อ๋อก็เป็นกลุ่มเดียวกันเลยที่ทุกคนส่วนใหญ่จะแพ้อย่างนี้
อ่า ใช่ แล้วก็ชอบทานปลาร้าด้วยแต่ <laughs> ชอบ
คือชอบแต่ทานไม่ได้
ทานไม่ได้คือทานแล้วจะเป็นผื่นแดงแล้วก็คันในตาแล้วก็แถวแถวเนี้ยจะแดง
โอ้เวลาเห็นคนอื่นกินก็
อืม อยากชอบกิน
อยากแต่กินไม่ได้
กินไหม
เวลาแอบกินก็จะเป็นผื่นขึ้น
กิน กินได้แล้วคือจะคัน
อืมอือหือ
คันแล้วก็เป็นผื่นเป็นผื่นขึ้นผื่นแดง
เสร็จแล้วยังไงฮะถึงเดินเข้ามารู้จักกับผลิตภัณฑ์บิม
ๆอ๋อพอดีรู้จักกับพี่คนหนึ่งเมื่อตอน เมษาพศ54ค่ะ
ครับ
ก็ มีพี่บอกว่าลองไหมเพราะว่าเคยลองทานมาหมดแล้วคือทุกอย่างแล้วแบบไปทั่วเลย
อืม อือหือ
เขาบอกว่าเป็น ไปหาหมอโบราณแบบ ไปโรงพยาบาลไปคลินิกไป
อืม
หมอบอกว่าจะเป็นแบบคล้ายๆเป็น ตุ่มขึ้นตรงเนี้ยทำให้เราหายใจไม่ออก
มีตุ่มขึ้นในโพรงจมูก
มีในโพรงจมูก
อ่าฮะทำให้เราหายใจไม่ออก
สองข้าง ใช่
ก็อาจจะเป็นจริงใช่ไหมอาจารย์ครับ
ค่ะทางการแพทย์เขาเรียก polyps nasal polyps
อืม
ค่ะ
อ่าเป็นไปได้อ่าฮะอ่า เสร็จแล้วยังไงฮะ
ก็ แล้วพี่เขาบอกว่าลองลองกินตัวนี้ดูสิลอง
อืม
กินบิมดู ก็ลอง ลองแล้ว หนึ่งกระปุก
อืม
คือเช้าสองเย็นสอง
อืม
ก็หมดไปแล้ว ประมาณ2 อาทิตย์ก็ยัง
ยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงอ่าฮะ
ไม่มีความรู้สึก ใช่เพราะว่าจมูกไม่ได้กลิ่นด้วย
แล้วหลังจากนั้น อ๋อจมูกก็ไม่ได้กลิ่นอยู่แล้วอ่าเวลาแพ้อากาศใช่ไหมฮะ
จมูกไม่ได้กลิ่นเลย ค่ะ ก็ตอนแรกๆก็จะ คือว่าตอนหลังๆเนี่ยคือไม่เลือกอะคือว่าเป็นแบบตลอดเลยไม่ได้กลิ่นตลอดเลย
อืมอืม
ไม่รู้สึกเหม็นไม่รู้สึกหอมเลย
อ่าอ่า
แน่
เหมือนจะดีนะ
ใช่
ฟังดูเหมือนจะดีนะไม่เหม็นเนี่ยแต่ไอ้ไม่หอมเนี่ยไม่ดีเลย
ไม่ ไม่ ไม่มี
เออไม่รับรู้เลยนะ
ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยไม่รับรู้เลย
อ่าอ่าฮะ
ใช่แล้วก็
พอ2 สัปดาห์ผ่านไป
สองสัปดาห์ผ่านไปก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลย
ครับ
ก็อาการก็ยังเหมือนเดิม
อืม
นี่ก็คือว่าจะเลิกแล้ว
ตอนนั้นแอบด่าอาจารย์พิเชษฐ์แล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> ก็คือว่าโอ้โห บอกไม่จริงอะคือว่าไม่เชื่อ
อ่า
ก็คือว่าจะหยุดแล้วอะคือว่าไม่
เออเริ่มจะถอยฮะ
ถอยแล้วเพราะว่าพี่ก็บอกว่าลองอีกสัก
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
อ่ะ
ก็ลอง พอมาอาทิตย์เข้าอาทิตย์ที่สาม จมูกเริ่มได้กลิ่น
เริ่มได้กลิ่นละ
เริ่มได้กลิ่น
กลิ่นอะไรพิกลพิกลนะ
นะ
เอ
<laughs> เริ่มได้กลิ่นแล้วพอทานเข้าไปแล้วคือ
อ
จะมีน้ำแบบ เป็นน้ำ ไหลออกมาจากจมูก
ใสๆเหมือนน้ำมูก
ใช่ พอนั่นแล้วก็จะขุ่นจะเหลืองแบบเขียวๆเหลืองๆแล้วก็มีเลือด
โอ้โห
ปนมาด้วย
ปนมาด้วย
มีเสลด
ไหลเองเลย
แล้วก็มีเสลดเยอะ
มีเสมหะ
ใช่
เออ
คือว่า
อันนี้คือหลังจาก3 สัปดาห์
ใช่เหมือนกับว่าแบบออกมาแล้วโอ้โหออกมาแบบเป็น
เดี๋ยวผมขออนุญาต
เยอะมากเลยอะ
เหมือน เหมือนอะไรอ่ะจะบอกว่าเหมือน หมอผีอะฮะ พอกินยาขับเข้าไปเนี่ยมันขับออกมาอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์พิเชษ
จะเป็นหมอผีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมคิดว่าคงจะมีอาการติดเชื้ออยู่ในโพรงจมูกนะฮะ
อืม
มันถึงได้ใช้เวลาเกินกว่า2อาทิตย์ถ้าหากอาการแพ้เฉยๆเนี่ยมันไม่นานอย่างนั้นหรอก
ครับ
ผมเชื่อว่ามีการติดเชื้ออยู่ข้างในนะครับ
ติดเชื้อคืออักเสบหรือเปล่าอาจารย์
เป็นการอักเสบครับแล้วก็มีแบคทีเรียมีเชื้ออะไรอยู่ข้างในเยอะ
อ่ามีการอักเสบ อืมอืม
แล้วที่ไหลออกมามันก็คล้ายๆหนองไหลมานะครับเพราะนั้นก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับ
อ่าฮะ ครับ
อย่างกรณีอย่างเนี้ยถ้าหากว่าผมอยากจะบอกว่า ถ้าเป็นอาการแพ้แล้ว2เม็ดเช้า2เม็ดก่อนนอนหรือ2เม็ดเย็นนี่นะครับวันละ4เม็ดถ้าเกิน2อาทิตย์ยังไม่หายเดาได้เลย ว่ามันเป็นไซนัสอักเสบ
อืม
มีอาการอักเสบอยู่ข้างในต้องเพิ่มโดสนะ6เม็ดต่อวันเลย
คือพูดง่ายๆในโพรงจมูกเราเนี่ย ผมไม่รู้ครับผมเข้าใจแบบชาวบ้านนะฮะมันอาจจะมีการติดเชื้อในโพรงจมูก
ครับ
ไอ้หนองเหนิงอะไรอาการอักเสบมันก็เลยคั่งอยู่ข้างใน
ครับ
แต่มันไม่มีทางออกใช่ไหมอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอาจารย์ไป <laughs> อาจารย์มองผมจะผิดผมต้องบอกผมด้วยนะฮะ
คือทางออกมันก็มีค่ะ มันก็ลงไปเป็นเสลดมั่ง
เออ อ๋อ
ออกมาเป็นน้ำมูกมั่ง
เออ
แต่ของเขานี่เขามีโพลิปส์อยู่ภายในโพรงภายในรูจมูก
อืม
มันก็อาจจะออกลำบาก
มันก็เลยลงไปที่คอ
มันก็อาหารมันก็จะดันลงทางคอได้ค่ะ
อ๋ออ่ะเสร็จแล้วยังไงฮะ3 สัปดาห์เริ่มเห็นผลละ
เริ่มจมูกได้กลิ่น
ตอนนั้นรู้เลยไหมว่ามันเป็น
โล่งแบบหายใจโล่งเลยอะ
เออมันไหลอยู่กี่วันฮะไอ้หนองเหนิง
ประมาณอาทิตย์ก็กว่าๆค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ถือว่ารุนแรงไหมฮะอาจารย์
คือว่าคือ
คืออาการก็เป็นตั้งแต่เด็กเนาะ
อืม
ครับ
ถ้าเราแบบ ขากเสลดออกมาอย่างเงี้ยคือแบบจะออกแบบเยอะมากเลยอะเป็นแบบเป็นยาวๆเหนียวๆเงี้ย
เออ
เนี่ย
เห็นภาพเลยฮะ
แล้วผมคิดว่าช่วงนี้ไอ้โพลิปที่อยู่ตรงที่เป็นเนื้องอกตรงเนี้ยมันคงจะยุบไปแล้วล่ะ
ครับ อืมก็เลยทำให้ได้กลิ่นด้วย
นะ ครับ
แล้วก็ไออาการติดเชื้อมันก็มีการขับออกมาด้วยเพราะอะไรครับบิมเข้าไปทำอะไรทำไมถึงให้ทำให้เกิดปฏิกิริยา
ครับ
การขับไอเชื้อที่มันติดค้างอยู่
ผมว่า ไอ้เชื้อเนี่ยโดนฆ่าชัวร์นะครับก็คือการจัดการด้วยความสามารถของเม็ดเลือดขาวที่ถูกสร้างให้มีความสามารถมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้ว แคปซูลของเรามีสารอยู่ตัวหนึ่งคือ GM1
อืม
นะซึ่งสามารถที่จะสร้าง เป็นสารซึ่งฆ่าเชื้อได้นะฆ่าเชื้อได้โดยตรง
ครับ
แต่ผมคิดว่าประสิทธิภาพที่ในการ ฆ่าเชื้อโดยการสร้าง TH1 และ TH7 มันมีสูงกว่า
อืม
ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับ
แล้วเชื่อว่าโพลิปซึ่งเป็นเนื้องอกอยู่ข้างในเนี่ยมันคงจะยุบไปแล้วนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ส่วนว่าทำไม ไอ้หนองถึงไหลออกมา มากมายอย่างนี้ผมคงยังตอบไม่ได้อาจารย์นภัยอาจจะช่วยได้ไหม
อืม ในทางการแพทย์จริงๆแล้วยาที่คุณหมอให้ก็ไม่ใช่วิธีการที่จะรักษาให้มีการขับ
อ๋ออ๋อรักษาได้ค่ะเขาก็จะให้ยาปฏิชีวนะที่ไปฆ่าเชื้อนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็ให้ล้างจมูกเพื่อให้น้ำหนองน้ำอะไรมันไหลออกตามมานะคะ
อ๋อ อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าเป็นไซนัสอยู่นี่มันเกิดการอักเสบข้างในเนี่ยมันจะต้องมีหนองข้างอยู่อะไรเงี้ยค่ะบางทีที่เราเคยเจอ
ครับ
testimonial บางคนบอกผ่าออกจริงๆไม่ใช่ผ่าออกนะคะคือเขาสอดเข้าไปแล้วก็ดูดออกค่ะ
ดูดออก อืมซึ่งการแพทย์สมัยใหม่ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้มีดเยอะละนะฮะสุดท้ายแล้ว3 สัปดาห์ก็อาการกลับมา เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็หายใจโล่งจมูกได้กลิ่นเหมือนเดิม
อืม ได้กลิ่นไอ้แพ้อากาศแพ้อาหาร
ทาน หายหมดเลย
เฮ้ย จริงอ่ะ
จริงคือว่าแบบค่อยๆดีขึ้นน่ะดีขึ้นจน
ผมว่าดีใจที่สุดคือได้กินปลาร้า
<laughs> ดีใจมากเลยได้กลิ่น
<laughs> โอ้โหรอยยิ้มนี่แบบว่ายิ่งกว่าถูกหวยอีกนะเนี่ย เออ
ดีใจมากเลยเพราะว่าหมอบอกว่าคงไม่มีทางรักษาหายแล้วอะ
เออ
เนี่ย
ตอนนั้นหมอบอกเลยว่าเป็นจนตายใช่ไหม
ใช่ เป็นจนตาย
แต่ตอนนี้คือ
ตอนนี้โอ้โหเหมือนเกิดใหม่เลยอะ
ไม่ซื้อส้มตำปลาร้าไปฝากคุณหมอหน่อยฮะ บอกว่าหนูทานได้แล้ว <laughs> เออ
คือแบบกวาดบ้านคือ
เจอฝุ่น
เจอฝุ่นก็เมื่อก่อนเนี้ยจะจาม
ครับ
จามแล้วก็คัน
อืม
แสบโพรงจมูก
ต้องหยุด
ต้องหยุด
ทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ทำได้ปกติ
โอ้อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีฮะ
<laughs>
เลยต้องมานั่งกวาดบ้าน <laughs> ถ้าไม่งั้นต้องให้คนอื่นทำแทน แล้วแพ้อาหารล่ะ
แพ้อาหารก็ตอนก็เริ่มลองทาน
อืม
ก็ลองทานลองปลาร้า
อืม
ลองอาหารทะเล
อืมของหมักของดอง
ก็ ใช่ของหมักของดองก็กินได้ตอนเนี้ย
อืม
ทานได้
ทำไมทานได้ครับอาจารย์อำไพฮะ
Allergy หาย ก็อาการ ภูมิแพ้
ครับ
ก็เกิดแบบเดียวกันนะฮะก็หายด้วยสาเหตุเดียวกัน
อืม
ก็คือ TH1 กด TH2 Treg กด TH2 เพราะฉะนั้นไอสารที่เม็ดเลือดขาว TH2 มันหลั่งมันลดลงมา
อ่าฮะ
มันก็หายผมอยากเรียนว่าอย่างนี้ครับ ศาสตร์ของการใช้ภูมิคุ้มกัน
ครับ
ให้สมดุลเพื่อจะดูแลสุขภาพเนี่ยมันเป็นแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่รู้กันอยู่ในใจของคนทุกคนแต่โบราณ
อืม
แต่ในการทำให้มันสมดุลจริงๆนะด้วยผลิตภัณฑ์จากอาหารเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าเพิ่งจะมีเร็วๆนี้ละมั้ง แล้วเราอาจจะเป็นผู้นำทางด้านนี้นะครับ
อืม ครับ
เมื่อเป็นผู้นำทางด้านนี้คือเพราะนั้นเราก็จะทำได้ดีกว่า
อืม
เพราะด้วยความที่เรามีนักวิทยาศาสตร์หลายๆสาขามารวมกันคิด
ครับ
ร่วมกันทำนะครับเพราะเราก็สามารถที่จะรู้ว่ากินแคปซูลนี้เข้าไปแล้วมันจะปรับอย่างโน้นเม็ดเลือดขาวตัวนี้ซึ่งมันมากเกินไปหลั่งสารมากเกินไปเราก็ทำให้มันหลั่งสารน้อยลงมาครับ
อืม
ศาสตร์ตรงนี้ ไม่มีอยู่ในตำราแพทยศาสตร์แน่นอน นะครับ
อืมก็คือเหมือนเป็นสาขาใหม่
ครับ
ที่เพิ่งจะมีการเผยแพร่ออกมานะครับเอาละทุกวันนี้ก็ปกติดี
ครับ
ปกติดีค่ะ
อากาศก็ไม่แพ้อาหารก็ไม่แพ้
ไม่แพ้ ไม่จามเนี่ย
ไม่จามโรคกระเพาะดีขึ้นไหม
ก็ ดีขึ้นท้องไม่อืด
อือฮะ
ค่ะ
กินได้นอนหลับสบาย
กินได้นอนหลับสบาย
นะรวมทั้งผิวพรรณดูเปล่งปลั่งขึ้นด้วยจำไม่ได้เลยนะฮะ